วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2566 มาถ่ายทำการเร่งงาน บ้านต้นไม้ ที่ปางหลองเจ้า ก็พยายามจะเร่งให้เสร็จ ทันปีใหม่ ช่างเล็กก็กำลังขัด ไม้ เป็นไม้ ซีกไม้แผ่น แล้วก็พี่ชายก็กำลัง ทำกระดุมเกวียนใส่ไฟ ข้างบนก็จะเป็นช่าง โจ กำลังแต่งไฟอยู่ ตอนนี้ก็ กำลังขัดไม้ ช่างเล็กก็กำลังขัดไม้อยู่ ขมักเขม้น อันนี้พี่ชาญก็กำลังทำกระดุม เกวียน กระดุมเกวียน เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะออกมาสวยงามมากนะ อันนี้คือบันไดนะบันไดขึ้นไปดูช่างโจทำงานหน่อย นะช่างโจทำอะไรไม่รู้ นะ อ้าวไปเยี่ยมเยียนช่างโจทำงานหน่อย เอ้ย นะ ช่างโจทำอะไรครับวันนี้
ตกแต่งภายใน
งานเดิม ช่างโจก็แต่ง อยู่นี่แหละไม่เสร็จสักทีหนึ่ง แต่งแล้วแต่งอีกแต่งแล้วแต่งอีกนะ นี่แอร์ก็ติดแล้วเมื่อไรจะได้เปิดสักทีหนึ่ง นะ นี่ติดแอร์เรียบร้อย ต่อไปก็จะเย็นฉ่ำเลย นะ พามาดูวิว ชมวิวริมคลองนะครับ มานอนเล่นที่ บ้านต้นไม้แล้วก็มาชมวิวริมคลอง มันช่างมีความสุขสนี่กระไร มานอนบ้านต้นไม้ ชมวิวริมคลอง นะ ถ้าจะให้ดีมีสเต็กริมคลองด้วยก็แหมครบเครื่อง ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวฉายให้ดูบริเวณ นะ ถ่ายจากบ้านต้นไม้ นะครับลงไป ที่ บ้านข้าหลวง แล้วก็ ขวา ไป คาวบอยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำแคมป์ สัก30เต็นท์นะฮะ30เต็นท์ แถวละ8 1 2 3 8 3 24นะ แล้วนั่นก็จะเป็น คาวบอยอ๋อคาวบอยอยู่ริมนู้น เห็นเล็กๆ อันนั้นคือคาวบอยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ นะครับ อันนั้นเป็นบ้านข้าหลวง แล้วก็ ไปที่ชายคลอง นะครับ ก็เห็นพื้นที่เนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนอก นะครับห้องน้ำนอก ห้องน้ำนอก อันนี้ห้องน้ำนอก